สวัสดีค่ะทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนอีสานอยู่สิงห์นะคะ วันนี้เราจะไป หาของอร่อยๆกินที่ไชน่าทาวน์ค่ะ อีกสักครู่เราจะเดินเท้าไปที่ ย่านไชน่าทาวน์นะคะ ตอนนี้จอดรถไว้ที่ห้างค่ะ ก่อนที่เราจะไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะทุกท่านค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรากำลังเดินขึ้นสะพานไปนะคะ ไปที่ไชน่าทาวน์ค่ะ ค่ะถึงแล้วนะคะทุกท่านค่ะย่านไชน่าทาวน์ค่ะ ถือเป็นย่านท่องเที่ยวชื่อดังนะคะ ขึ้นชื่อในเรื่องของแหล่งอาหารการกินที่หลากหลายรูปแบบค่ะ เป็นแหล่งซื้อของฝาก เป็นแหล่งรวมที่พักราคาประหยัดสำหรับนักเดินทางด้วยนะคะ ย่านนี้ยังเต็มไปด้วยอาคารเก่าแก่สไตล์โคโลเนียล ที่ได้รับการอนุรักษ์เป็นอย่างดีค่ะ นอกจากนี้แล้วสีสันยังสดใสดูมีชีวิตชีวานะคะ อีกทั้งยังมีการประดับประดา อาคารช่วยเสริมบรรยากาศสไตล์จีนได้เป็นอย่างดีค่ะ ส่วนประวัติการตั้งรกรากของคนจีนในประเทศสิงคโปร์นั้น ถูกบันทึกครั้งแรกตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันสามร้อยสามสิบ โดยหวังต้าหยวน นักเดินทางชาวจีนซึ่งในสมัยนั้น ดินแดนของประเทศสิงคโปร์นี้ยังมีชื่อเรียกว่าเทมาเซกค่ะ และในระหว่างนั้นชุมชนชาวจีนก็ได้มาทำการค้าขาย และค่อยๆพัฒนาวิถีชีวิตจนกลายเป็นกลุ่มคนใหญ่ของพื้นที่ ซึ่งนำไปสู่การสร้างอาคารบ้านเรือนและ รวมกลุ่มกลุ่มกันนะคะ ซึ่งการรวมกลุ่มนี้ จะเรียกว่าย่านไชน่าทาวน์ค่ะ ตั้งแต่คศหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม ภายใต้การผลักดันและการวางผังเมืองโดย เซอร์สแตมฟอร์ด รัฟเฟิลนะคะ ผู้ปกครองชาวอังกฤษ ที่เข้ามาดูแลประเทศสิงคโปร์ในยุคล่าอาณานิคมค่ะทุกท่าน ค่ะและร้านรวงในย่านไชน่าทาวน์ก็ยังเปิดให้บริการแก่นักท่องเที่ยวภายในประเทศเช่นเดิมนะคะ ถึงแม้ว่านักท่องเที่ยวต่างประเทศจะไม่มีแล้วในช่วงนี้ ภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นสตรีทอาร์ตนะคะที่ถูกวาดโดยยิบยิวชองนะคะ ศิลปินร่วมสมัย ซึ่งเป็นเรื่องราวในอดีตของย่านนี้นะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบงานสตรีทอาร์ตนะคะ สามารถ ไปรับชมไปชมได้นะคะที่ ย่านไชน่าทาวน์ ลิตเติ้ลอินเดีย และก็ฮาจิเลนนะคะ ในย่านบูกิสค่ะ แหล่งท่องเที่ยวในไชน่าทาวน์จะมีสองแห่งก็คือ Chinatown Street Market นะ ซึ่งเป็นจุดช้อปปิ้งให้นักท่องเที่ยวสามารถซื้อของฝากของที่ระลึกค่ะ แล้วก็อีกแห่งก็คือ Chinatown Food Street ค่ะ เป็นศูนย์รวมอาหารสไตล์สตรีทฟู้ดนานาชนิดนะคะ แล้วก็ยังมีข้าวมันไก่ที่ขึ้นชื่อด้วยค่ะ ค่ะ ตรงนี้คือร้านน้ำแข็งใสค่ะ หรือเรียกว่าไอซ์กะจังนะคะ มีทั้งทุเรียน มีทั้งกล้วย มีทั้งลิ้นจี่ค่ะ อันนี้เป็นทุเรียนนะคะ นี่ก็ทุเรียนค่ะ ส่วนของดิฉันเป็นมะม่วงและก็ลิ้นจี่ค่ะ
อร่อยค่ะ ไม่หวานมากค่ะ อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นแยมเค้กแครอทเค้กค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ ตรงนี้เป็นมันอบค่ะทุกท่านคะ บ้านเราก็จะเรียกว่ามันเทศอบเนาะ ตรงนั้นก็จะเป็นแพนเค้กค่ะ จะมีไส้ต่างๆนะคะ ตรงนี้เป็น แพนเค้กไส้ต่างๆ นี่เป็นไข่นะคะ ส่วนตรงนี้เป็นประเภทนึ่งค่ะทุกท่านดูซึ้งนะคะ ใหญ่มาก น่ากินมากค่ะ มีหลากหลายรสชาตินะคะ มีให้เลือกหลากหลายค่ะ ตรงนี้เป็นติ่มซำเป็นยังไงบ้างคะทุกท่าน บรรยากาศย่านไชน่าทาวน์ ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านคงจะสนุกกับการท่องเที่ยวในวันนี้นะคะ หากมีโอกาสขอเรียนเชิญทุกท่านมาเที่ยวที่สิงคโปร์และอย่าลืมไปเที่ยวที่ไชน่าทาวน์ด้วยนะคะทุกท่านคะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ